ดวงชะตากำลังจะดีคือคนที่เกิดราศีเมษนะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวราศีเมษทุกท่านทุกคนด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ผมขออวยพรให้เพื่อนๆเนี่ยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาดูดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดราศีเมษนะครับดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะครับใครที่รู้ลัคนาก็ดูแบบลัคนาได้นะครับส่วนใครที่ มีแต่ราศีก็ดูราศีได้เช่นเดียวกันนะครับผมจากประสบการณ์ผมเนี่ยดูแบบลัคนากับราศีเนี่ยก็ให้ดู2ราศีแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยนะการเปรียบเทียบเนี่ยก็คือดูเป็นแนวทางอะไรที่ร้ายเราก็ต้องระวังอะไรที่ดีเนี่ยเราก็เร่งทำผลงานนะครับ คนเกิดราศีเมษนะครับในเดือนนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเดือนนี้เนี่ยเรื่องการเงินของท่านเนี่ยเรียกได้ว่าการเงินดีสุดๆนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยตอนแรกอ่ะเป็นราชาโชค ทับลักษณ์ก็จริงแต่ก็คือมาทับลักษณ์นะครับก็ถือว่าดีแล้วนะแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับแล้ว อยู่ในภพการเงินโดยตรงนะครับมาทับลักษณ์เนี่ยก็คืออยู่กับตัวเรา ก็ดีนะครับแต่ว่าคราวนี้ไปอยู่เจาะจงที่ภพการเงินเลยนะครับทายได้เลยว่าคนเกิดราศีเมษเนี่ยดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ร่ำรวยนะครับเทวดาครูบาอาจารย์คุ้มครองช่วยเหลือนะครับไม่รวยปีนี้จะรวยปีไหน นะครับ12 ปีมีครั้งเดียวนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพการเงินนะครับถ้าพลาดแล้วเนี่ย12 ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับคราวนี้เจาะจงไปที่เรื่องเงินเลยแล้วอยู่คู่กับมฤตยูนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ ครูบาอาจารย์และเทวดา ช่วยเหลือครูวิเศษครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้พร นะครับถือว่าดวงชะตาดีมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในราศีเมษนะครับเรื่องการเงินเนี่ยใช้คำว่ายืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใครนะครับแล้วดาวการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ที่ภพตนุนะครับแม้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเป็นประไม่ใช่หรอนะครับผมใช่ครับเป็นประแต่มาอยู่กับตัวเองนะครับภพดีแต่ดาวอาจจะคุณภาพเนี่ยอาจจะยังไม่สูงมากนะครับก็ทายได้ว่ารายได้เนี่ยจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับบางทีเนี่ยอาจจะไม่ตรงเป้าแต่ได้เข้ามาเรื่อยๆสมมุติคุณไปทวงหนี้อย่างเงี้ย 100% เนี่ยเขาอาจจะคืนคุณสัก 60-80% อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นปลาอีฮูนะครับ ก็ พอวันที่ 21 เดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคราวนี้นะครับพฤหัสศุกร์อยู่ร่วมราศีกันนะครับโอ้โหอยู่ด้วยกันเนี่ยพฤหัสกับศุกร์เขาเป็นคู่โชคลาภนะอยู่ในราศีพฤษภนะครับสองคนนี้อยู่ด้วยกันในราศีพฤษภเป็นคู่โชคลาภคู่โชคดีคู่หาเงินหาทองคู่มีกินมีใช้นะครับแล้วในเรือนนั้นเนี่ยดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนราศีพฤษภก็คือดาวพระศุกร์นะครับเรียกได้ว่าการเงินเนี่ยดีสุดๆนะครับ เดือนหน้าเนี่ยตั้งใจทำงานตั้งใจทำมาหากินนะครับช่วงต้นเดือนอาจจะแผ่วๆนิดนึงแต่ว่าพอ21ไปแล้วบอกเลยว่าดวงการเงินทะยานฟ้าสุดๆนะครับก็ใครที่เกิดราศีเมษเนี่ย ต้องขยันนิดนึงนะครับผมหลังวันที่21เอาให้สุดไปให้สุดเลยนะครับแต่ พยายามนะครับอย่าทำตัวเด่นมากจนเกินไปคือเด่นได้ด้วยผลงานนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะไปต้องหาแสงตลอดไม่ใช่นะครับคือเราเน้นเด่นด้วยผลงานเราไม่ได้ต้องไปหาแสงตลอด นะครับเราแค่เน้นใช้ผลงานนะครับผลงานเท่านั้นนะเรื่องอื่นเนี่ยคือเราไม่ต้องไปหาแสงนะครับเพราะว่าบางทีการหาแสงมากไปอ่ะตัวเราเองนี่แหละนะครับที่จะมีปัญหานะหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำว่าให้ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับจะดีกับเพื่อนๆที่เกิดในราศีเมษเองนะครับเดือนนี้แนะนำว่าให้เน้นทำงานเป็นเบื้องหลัง นะครับพยายามนะครับใช้ผลงานเป็นหลักนะใครให้เครดิตผลงานเราเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยบางทีออกหน้ามากไปเดี๋ยวเขาก็หาว่าเราหิวแสงหาว่าเรา อย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าดาว อังคารนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับยังอยู่ในภพวินาศนะครับให้อยู่เบื้องหลังจะดีนะครับแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะดวงชะตาแบบนี้ไปต่างประเทศได้ไหมนะครับก็มีเกณฑ์นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศเนี่ยถือว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับแถมอยู่กับพระราหูนะครับเป็นคู่ธาตุลมก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับผมแต่ว่าเวลาจองตั๋วทำเอกสารก็ทำให้มันดีๆนิดนึงนะครับเอาให้มันรอบคอบวีซ่าพาสปอร์ตเอกสารต้องรอบคอบนะครับเพราะพุธกับราหูเขาเป็นคู่ศัตรูกันต้องระมัดระวังเรื่องเอกสาร นะครับ จะดีนะก็เรียกได้ว่าคนเกิดราศีเมษเนี่ยดวงชะตาเนี่ยเดือนนี้นะเด่นเรื่องการเงินมาก นะครับเรื่องการงานก็ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะ มีโชคลาภจากการงานนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะครับ ไปในต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะครับ ถือว่าดวงชะตาเนี่ยเดือนนี้ดีมากๆนะครับ ก็เร่งขยันเร่งสร้างบุญบารมีนะครับ นั่งสมาธิ สวดมนต์อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวด้วยนะครับ เพราะว่าดวงชะตาแบบนี้เนี่ยดาวพฤหัสอยู่ในภพการเงินเนี่ยถ้าทำบุญให้ครูบาอาจารย์นะยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งดียิ่งทำนะครับยิ่งปลดหนี้ปลดสินปลดสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิต นะครับผมก็เรียกได้ว่าดวงคนเกิดราศีเมษเนี่ย ดวงดีสุดๆนะครับใครไม่ทำเราต้องทำนะครับใครไม่สร้างเราต้องสร้าง นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าจะแผ่วๆก็ช่วงก่อน21พฤษภานะแต่ว่าหลัง21ลุยเลย นะครับผม แล้วก็ หลังวันที่14เนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็จะไปอยู่ในภพการเงินอีกเรียกได้ว่าจะมีรายได้หลายทางมีผู้ใหญ่รักและเอ็นดูนะครับผมลูกน้องบริวารก็ทำผลงานได้ดี เรียกได้ว่าดวงเดือนนี้ การเงินการงานเด่นและดีนะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดละดวงคนเกิดราศีเมษในเดือนนี้นะครับเพียงแต่ว่าต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาแล้วก็การที่เราเนี่ยเด่นเกินไปก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยเช่นเดียวกัน นะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ อยากจะพ้นเคราะห์พ้นภัยนะครับก็แนะนำให้ บูชาวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณสวด4คำนะโม3จบสวดเวสสะพุทธะขอพรต่อท่านนะครับให้พ้นเคราะห์พ้นภัยพ้นจากสิ่งร้ายๆพ้นจากคนร้ายๆนะครับเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไป นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับผม